สวัสดีเด้อจ้า สวัสดียามแลงๆ มื้อนี้มาพร้อมบรรยากาศฟ้าฝน ฝนตกนะคะ เบิดมื้อสอดค่ำเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 16 นาฬิกา 4 โมงแลงกว่าๆ นะคะ มื้อนี้หลังบ้านกับพ่อใหญ่สิไปส่งพี่สาวช้างแดงกลับแล้วนะคะ มาหามานอนนำสองคืน มาพอให้คิดฮอดกับสิหนีจากกันแล้วนะคะ จะกลับแล้ว แต่ตอนแรกคุยกันว่าจะไปพาไปทัวร์สวนพี่นายกศักดิ์นะคะ สวนอินทผลัม จะไปซื้อที่นั่นฝากเป็นของฝาก แต่ไปบ่ได้จ้ะพี่ๆ อุ้ย ฝนตกเบิดมื้อ ฟ้าบ่เปิดเลย พ่อใหญ่ก็เลยสิตัดอินทผลัมเพิ่มให้นะคะ กินแบบเพิ่มไปเลยว่าซั่น รสชาติมันหวานอยู่ เอาแบบเพิ่มไป
โอ้ย น้ำนองเลยเหรอ ไปเยอะอะคือ
ถ้ามันสุก สวนพี่นายกสุกเราค่อยส่งตามไปอีกทีนึง อันนี้เอาของเหิมไปกินก่อน
อร่อยอยู่
อร่อยอยู่ คือหล่นหลายแต่พ่อใหญ่คือบ่กินมันเบิดหน่อยๆ มันหล่น
ผมไม่ได้กินตัวนี้ กินตัวดีๆ เลย
ไหนมาให้หลังบ้านชิมแหน่จักหน่อย
เราจะเอาตัวนี้หรือว่าเอาตัวนู้น
โอ้ย คือสูนแห้งแท้ แตกสวดๆ อยู่
อยากให้มันหล่นไง
เอามาแม่นั่นนั่น กี่สองหน่วยงามๆ นั่น
เนาะ
บ่ พุ่นดูหล่นอยู่กลางนั่นนั่นนั่น
ไม่ อย่าไปกินตัว
โอ้ย ข้อยอยาก เสียดาย เอามา เอามา
เอาตัวนี้อ่ะ
เออ มา เอามาหน่วยนั้น บ่ให้นะคะ
ตัดตัวนี้แหละ ตัวนี้น่าจะแก่ที่สุดใช่ไหม
เปิดเบิ่งซะก่อน เปิดเบิ่งก่อนซะก่อน หวานอยู่นะคะพี่ ถึงมันจะเหิมมันก็หวานอยู่นะ ถามว่า
ก็จะมีตัวไม่หวานบ้าง
เต็มที่ไหม ไม่เต็มที่นะคะ แต่ว่าอยากฝากให้เอาไปกินแล้วก็ค่อยว่ากันในวันที่มันพร้อมนะคะ
น้องๆ ตัวแก่มันอยู่นี่ ตัวนี้กับตัวนั้นน่ะมันแก่ก็ใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวนี้ก็สวยมากเลย โอ้ย มันเอาหลายแต่พอเลย
โอ้โห ไหนพ่อใหญ่บอกว่าจะมาเก็บให้ปลา
ยังไม่ได้มาเก็บเนี่ย
สรุปมันก็ไม่ได้ไปไหนเลย มันก็กองอันเนี้ยอยู่นี่ เอาตัวนั้นก็ได้
ตัวนี้นี่สวยมากเลยนะ
ของท่านประธาน เดี๋ยวหลังบ้านจัดการใหม่
ตัวนี้เลยเนาะ
จ้ะ
สวยด้วยตัวนี้ ไม่สวยเท่าไหร่ก็ช่างมัน เอาตัวนี้แหละ อู้ แบบสวยนะครับ ดู
ให้ผู้สวยก็สวยเอาเอง เอามาหลังบ้านสิเด็ดหน่วย หน่วย
ถ้าอีกสัก 2 อาทิตย์นี่แบบอร่อย
เจ๋ง เลยนะ เจ๋งเวอร์ อันที่จุจกออกจกออก
อันนี้ก็คือมัน
อันนี้คือบอนสุกนะคะ ก็บ่เป็นหยัง ติดไปก่อน
กินได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ แต่ว่า
เอาเท่าที่ผลที่กินได้
ถ้าอร่อยนี่มันอร่อยอยู่ เนี่ย เราลองดูดิ
เอามันสิเบิดแล้ว คือปิดเอา ปิดเอาเถอะ รีวิวสิรีวิวสิ
หวานหวานหวาน อร่อยอร่อยครับ
ไปจ้า ได้ของฝาก จากสวนสดๆนะคะ พี่สาวจะเดินทางรถเที่ยว2 ทุ่มนะคะ ก็ไปสว่างอยู่ที่ระยองตอน7 นาฬิกาก็ จะมี ญาติมารับหรือว่าเดินอันนั้นเองโอ้ย คักละบาดนี้ ก็จัง ต่อรถอีกที่หนึ่งนะคะ ที่พี่ดู หลังบ้านนำเสนอ เห็ดเกิดหลายๆค่ะพี่ๆแต่ว่าบ่ได้ลงไปถ่ายให้เบิ่งเป็นเห็ดคานะคะเห็ดคาแล้วก็เห็ด สบายนาง นี่นะคะพี่ๆเบิ่งเนี่ยจ้ะ นะจูนพูนอยู่พุ่น อันนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีค่ะนี่ เห็ดคาเห็ดคา เห็ดคากินได้อยู่เด้อค่ะแต่มันสิมีอย่างเนาะหึ่นๆจังน้อยเนาะพี่ๆก็สิฮู้จักอยู่เอาไปหนึ่งกินกับแจ่ว ก็มีคนกินอยู่แต่ว่า ถ้ามันมีเห็ดชนิดอื่นเลือกได้เฮาก็กินเห็ดชนิดอื่นเอานะคะ นะคะ พอแล้วนะคะเสียงพ่อใหญ่โวยวาย
แสดงว่ามันไปไหน
แสดงว่ามันยังไม่หยุด
มันไปไหนเลย ก็เห็นมันนิ่งๆมาตั้ง2 วันแล้วนะ
ใช่ค่ะมันนิ่งมา2 วันแล้ว
โอ้โหทำไมเอาพวงใหญ่เนี้ย
ก็มันมีพวงนี้แหละค่ะที่
ที่มันกินได้
มันเหมือนจะโอเคที่สุดแล้วก็เอาพวงนี้แหละไปก่อนค่อยว่ากันตอนมันมีเยอะๆ เดี๋ยวจะไปลุยสวนพี่จักรในโอกาสที่พอจะไปได้ จริงๆสวนพี่จักร จริงๆพี่จักรก็เตรียมไว้ให้อยู่นะคะวันนี้เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่าจะไปหาแต่พอไม่ได้ไปก็โทรบอกกันแล้วนะคะก็ไว้โอกาสต่อไปเนาะพี่ๆเนาะนี่แหละค่ะของฝาก
อืม อืม อืม
จากอุบล
อืม
แบบหามบ้างสุกบ้าง
อ้าวยังไม่ได้ตัดเลย <laughs> นึกว่าตัดคลิปไปแล้ว
อะไรนะ
อืมหวานอร่อย
แซ่บบ่
หวานตัวนี้เดี๋ยวถ้ามันสุกอีก 2 อาทิตย์มัน
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
จะสุกนี่มันจะอร่อยมากเลย
ถ้าฉ่ำกว่านี้จะอร่อยกว่านี้นะคะแต่ว่า
อีก2 อาทิตย์เนี่ยโอเค
กิน
ๆวันนี้เราเขาเรียกว่าด่วนกิน
ด้วย <laughs> กินไปก่อนเนาะ
กินไปก่อน
กินไปก่อนค่ะของฝากจากน้องเพนไม่มีอะไรดีใจที่มาหานะคะ
อืม อืม
ยังไงต้องมาหาน้องเพนอีกนะถ้ามีโอกาส
จ้ะ
แต่ถ้าน้องเพนมีโอกาส
ไปค้างด้วย
เราก็ต้องไปกินทุเรียนที่นู่น
ไปค้างที่จันทบุรีด้วย
มีค่าน้ำมันรถเมื่อไหร่เดี๋ยวน้องเพนจะไปนอนกอดต้นทุเรียนไว้นะคะที่นั่นจะไปอยู่นานๆเลย
ปีหน้านี่ประมาณเมษาเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมทุเรียนสุก
เมษา
อาจจะ
พฤษภา
หลัง
หลังเมษาใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคพ่อใหญ่
เฮ้ย
เพราะเราไม่มีรุ่นทำสารเอารุ่นธรรมชาติดีกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นี่แหละเรา ปีหน้าเราก็รวยแล้วแหละ
ไม่มี
อืม
รุ่นบังคับให้ออกใช่ไหมคะเอาธรรมชาติเลย
อืมอืม อืม
พ่อใหญ่ต้อง make money ไว้เยอะๆนะคะหลัง
ไม่ เดี๋ยวต้องดูว่า ปีนี้ของเราจะออกเร็วหรือออกช้าถ้าออกเร็วก็เมษาทันก็
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเจอกันอีก
ไม่เมษาพฤษภา
เพราะว่าถ้าไปช่วง
ที
ก็ได้ฝนมันยังไม่ตกลงพฤษภาเนี่ย
แรงๆมากๆมัน แต่ปีเนี้ยปีที่ผ่านมาพฤษภาไม่มีฝนนะจำ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวถ้ามันช่วงฝนจัด
อืม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะแต่งตัวไม่เรียบร้อยมาเดินผ่านกล้องได้ไงไปเลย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 
ก็อาบน้ำไง